สวัสดีครับ วันนี้มาดูไทคอนนะครับ ไทยเอ่อเป็นตัวเรียกเป็นชื่อเก่าดีกว่า เป็นมอนสเตอร่าด่างไจแอนท์นะครับมอนสเตอร่าไจแอนท์นี่ครับ ดูให้ดูฟอร์มใหญ่ๆ ตอนโตเขาครับ นี่อันนี้ไม้แปดใบครับ พอดีมีลูกค้ารับไปแล้ว เอ่อเอามาทำเป็นวิดีโอไว้ให้ดูว่ามันใหญ่ประมาณนี้ แล้วถ้ามันเป็นตัวเหลืองหรือว่าขาว มันก็ถ้าใหญ่ขนาดนี้ครับ ก็จินตนาการเอาครับมันก็จะสวยมากนะครับ อันนี้พอดีเดี๋ยวมีลูกค้าจองไว้แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายไว้เป็นเผื่อเป็นทำเป็น YouTube เป็นที่ระลึกไว้ดูเล่น ก็ ดีใจเนาะส่งงานใหญ่ๆ สวยๆอย่างนี้เราก็คนรับได้ก็แฮปปี้เนาะ ขายเวลาฮะ คือไม้บางทีราคาสูงก็อยู่ที่เวลาด้วยนะครับ แล้วก็แต่ละต้นแต่ละลายไม้ด่างเขาจะ ไม่เหมือนกัน คือต้นใครต้นมันเลย คือคนซื้อส่วนใหญ่ จะรู้เลยว่าต้นนี้มาจากไหน อ่า เจ้าของเขาเป็นใคร เจ้าคนนี้ไปเอามาจากใครอะไรเงี้ย เนี่ย ลายเนี่ยถ้าเป็นลายแบบนี้เสมอเสมอ ก็บางคนเขาก็เรียกมิ้นท์กันเนาะ อ่า เนี่ยถ้าเป็นเนี้ย แต่ต้องลายอย่างนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีปืนอย่างนี้ ใบใหญ่มากครับ ตัวนี้ถ้าใหญ่ๆแล้วรูเขาจะดูสวยดีนะครับ เนี่ยเป็นรูเยอะๆ อากาศร้อนๆฮะ มาทำคลิป เล่น อันนี้ใบอ่อนนะฮะ ใบอ่อนค่อนใหญ่มาก ถ้าขยับกระถางขึ้นอีกก็จะใหญ่มากกว่านี้นะฮะ นี่กระถางมันแน่นไปหมดละ <coughs> ดูรากครับ นี่ครับ ดูราก รากเขาก็มีลายด่าง ถ้าเป็นไม้เขียวเขาจะไม่มีลายด่าง รากสมบูรณ์ ไม้ที่สมบูรณ์ ครับ สวยนะต้นนี้ แต่พอเวลามันแห้ง เดี๋ยวผมต้องเลาะออก นี่ เนี่ย มีเสน่ห์ไม้ด่างคือเป็นไม้หลายๆสี เนี่ยเลาะกาบที่ไหม้ออก มันก็จะดูสดใสหน่อย เนี่ย การนี้เป็นลายก๊อปปี้เลยฮะ ซ้ายขวา เป็นเหลืองเนี่ยฮะ เหลืองสดกลางเขียว เนี่ยเสน่ห์ของเขาคือมันจะไม่ซ้ำกัน เนี่ย เนี่ย นี่ไม่ค่อยชัด นี่เป็นสเตีย เนี่ย อันนี้คือเป็นเส้นใหญ่ ลายชัด สวยครับ เนี่ย ดู โอเค เดี๋ยวถ้ามีต้นไหนสวยๆผมจะลงไว้ให้ดูเล่นๆกันนะครับ เนี่ย ใบใหญ่มาก ส่วนมากจะเห็นแต่ใบเล็กๆกัน สวัสดีครับ